สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเวลาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยเลยพี่น้องขึ้นดอยเพื่อสิฮอด
<laughs> กับปลาคือเก่าเลยค่ะ เก็บเห็ดค่ะกับอิสานพาลุยลุยทุกหมายจ้ะก็ยังอยู่ที่
นี่
อำเภอเชียงคำค่ะจังหวัดพะเยาจ้ะบ้านบ่อรถเนาะค่ะ เมื่อยพี่น้อง ต่อมาเขากับพอไข่นึ่งค่ะ ต้องเอาพี่น้อง ไข่แหลกแหกหวานท้องทั้ง ถึงสีหน่อยแน่ก็ต้องแหกไว้ก่อนจ้ะ แม่นหมดอ่ะ มันคือหัวตุ่น
บาลงกันนะ
แม่นอยู่ โอเคเอาใส่ตาไปเป็นแหกกันนะแหกมันค่ะ ไป
สิปะทะกันเต็มที่แล้วมื้อนี้
ไข่ใหม่แล้วค่ะ ฝนตก มื้อนี้ก็ฝนค่ะพี่น้องเห็ดกับสีเมียคือเก่าแล้วค่ะมื้อนี้
ฝนตกในดอยคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ลุงกับป้ามันก็ได้แซงหน้าไปก่อนแล้วครับมื้อนี้พร้อมปะทะเลยมื้อนี้ <laughs> ปะทะกันไหมเนาะพี่น้อง นะครับไปลุยต่อครับ ลุยต่อกันยาวๆครับมื้อนี้ ตามกลางสายฝน บนป่าเขาครับ ดอกบานนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหมู่เพิ่นพามาครับ ดอยนี่
เฮ็ดแดง โอ้โหน่ะ โอ้น่ะเฮ็ดแดงใหญ่
เขาแย่มาเหมือนเขาคือบ่เห็นเขาคือพากันย่างไก่
โอ้น่ะ หาหาหาไปหาไปหาไป สองดอก แล้วนี่ดอกนึง
โอ้นั่นๆ
นี่ดอกนึง
ๆมันบอกเป็นหมู่เนาะ
เออมันออก เธอเฮ็ดแดงเฮ็ดแดง
ได้บ่อาคิง เฮ้
นี่ดอกนึงนี่ดอกนึงนี่ เห็นบ่เห็นบ่จัง น้อยมันต้น้
โอ
อย่าหา
แม่นเขาเหยียบลง
อย่าหาอย่าหา ไอ้
ไปครับพี่น้องนะเราไปรุ่นต่อ
ไปรุ่นต่อไปรุ่นต่อ
ไปรุ่นต่อยาวๆครับ
โอ้ย
โอ้แมงกินเนาะ
ถึกลัก
แมงมันกัดไปที่จากก้อนเฮาแล้วพี่น้องเฮามาสาบ่เฮามาบ่ทันเพิ่น โอ้เป็นไข่หลายเนาะ
ไข่กำลังขึ้นค่ะพี่น้อง อาจสิโชคดีค่ะมื้อนี้
อาจสิมานครับแต่ว่าควยสารบรรทุงเพิ่นนำไปแล้วครับตอนนี้
เนา
โอ้พี่น้อง ไข่ขาวจั่วเลยอันนี้บ่ถือฝนเนาะ
ขาว อยู่แต่ใบตอง
ใส่ใบตองนะ เห็นดอกแรกก็เคลียร์เบิ่งเด้อพี่น้อง
อยากกินนะคะแม่ง
คันเห็นดอกแรกเขาก็เอามีดเคลียร์เบิ่งรอบ
โอ้นี่
ๆนั่นเห็นบ่
<laughs> เป็นหมูเนาะ
เห็ดละโงกดอยใหญ่ครับ เห็ดละโงกดอยใหญ่เขาเป็นหมู่
เป็นหมู หวานแล้ว
ภาพก็สิบ่ชัดแน่เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ฝนตกในป่าครับ ถ้าสิย่างมาฮอดเขาก็โดนเติบเลยโอ้ย เป็นไงงามอยู่เนาะ
กำลังสิหลุดหัวค่ะพี่น้อง โอ้เน่า ผ่านทุกไปไหนเด้อเฮ็ดดัง
ครับ พี่น้อง ไปลุ้นน้ำกันต่อยาวๆครับ
อยู่ดอกเดียวบานนะคะ ภาพที่เห็นแต่ละดอกพี่น้อง ย่างไก่ย่างสูงเติบค่ะมือ
แต่ย่างเข้ามานี่ก็ 4-5 โลแล้วครับพี่น้อง
<laughs> ถ้าในหอดบ่งเก็บอยู่ค่ะ หาเข้าไปเรื่อยๆจ้ะ
ผมว่าท่านอะไรครับ
ถ้าได้เฮ็ดอยู่มือฝนกระตก
ฝนกระตกลิ้นบ่เศร้า โอ้แสดงว่าเขาไก่พอแรงมันแล้วครับพี่น้อง
ไก่พอปลาเฮ็ดแล้ว
ไก่ละไก่ละ เดี๋ยวสิมูสิจ้าสิได้เห็นยังเขาก็ไปลุ้นกันต่อครับ ลุ้นกันยาวๆเลยครับ ลุยต่อครับพี่น้องลุยต่อ เห็ดละโงกบานเด้อพี่น้อง ขึ้นมาไกลเติบแล้วครับคอละ พี่น้องมาเนี่ยได้เวลา กินข้าว กินข้าวเช้าแล้วครับ นะอันนี้ยามกับตามึงจังหวะนะ
ตายตอนคน
โอ้ย
เขาเสาวันนี้
ตัวบ่มีนางหนอนนางเตะหรอเนาะ <laughs> เดี๋ยวทีมงาน
เอาแมวมานำสน
กินเขาอยู่บนที่สูงนะครับ
อย่างกระตา
อาหารแห้งด้วยพี่น้อง
หมาน
ก็ข้าวเหนียวครับ
เป็นยังไงเนาะกระตาหมาน
กินเขาทำกลางสายฝนบรรยากาศดีแห้ง
ตามันเฉดนะครับโอ้
กินข้าวน้ำกันนะครับ
ได้เฮ็ดอยู่แต่ผู้เดียวตัวนี้ โอ้น้ำย่อยปก
ข้าวเปล่ากินได้ไม่สิจืดเด้ ตกใจมันสิจาง เดี๋ยวกินข้าวกันได้พี่น้องได้สิ ลุยต่อครับผม
เอาแต่บานมันเนาะครับห้องจะบ่บก บ่มีมีดงัด พี่น้องพอแล้ว
ใจเดียวก็ดอก
อยู่ผู้เดียว
โอ้โหมีพวก
โหโลเลยพี่น้อง
เหลือแต่อันสีที่น้องให้เฮาเนาะ
ดอกง่ายๆเขาจะเอาไปหมดแล้วครับ กลับมาหม่องเก่าเด้อพี่น้องเข้าไปในมันบ่พอครับ เอาเลยกลับมาหาข้างนอก มายังมาพอเห็ดไข่พี่น้องครับ
หอมเนาะ เน่าเน่าแล้ว
มันถือฝนเนาะ หยุบไว้ นะ โอ้ยพี่น้องหอมยังไงอยู่ครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มานี่หน่อไม้นี่เพียบเลยนี่
ก็ยังหลายอยู่เลย
<laughs> ใส่สอบกิ่งกิ่งเหรอ ไอ้ว่าผู้นำคณะ
ได้อยู่ค่ะ
<laughs> โอ้
เฮ็ดแดงดอกนึงค่ะ ได้เฮ็ดขมค่ะได้เฮ็ดแดงค่ะดอกหนึ่งไอ้เต้าหัวต้นไง
<laughs> ได้ว่า โอ้ เงียงนี่
เฮ็ดเข่ามา
<laughs> ไปครับไปลุ้นต่อพี่น้อง ไปลุ้นกัน ขอคณะอีกคณะหนึ่งครับ <laughs>
ว่างมีไปรถมู่นี่ อยู่บ้านห้วยปุ้ย
ไทยพี่น้องเอ้ยไทยพี่น้องไร
ได้หลายเปล่า
โอ้ยเห็ด
โอ้
เห็ดเข่า เห็ดเข่า
เพิ่น ครับ
นี่ก็เห็ดนะ
เออ ว่าจะพากันเนี้ยแหละ
โอ้
บ่แล้วไปบ่
พากันได้อยู่ตัวน่ะ
มันลงบ่ได้
กลับไปได้อยู่หกเลยบ่ ได้อยู่หิวนึง
ไข่หน่อย
มันแม่นเนาะเห็นห้องหมู่นี้เนาะ
มีได้เป็ด เบียด
เหยียบเลย
เห็นหน้าแหล่เนาะ งามเต้หน้าแหล่ฮะ เพิ่งเขาค่ะ
ตาอ้วนเนาะ
เห็ดเพิ่งค่ะ หมกเหลืองขนาด มือหน่อยแท้
มื้อนี้ปะทะกับอีสานบ้านทุ่งบ่ไหวตามเคยพี่น้องครับ
โอ้นั่นนั่นนั่นลูกหัวมืนเนาะ
เหมือนแรงปะทะล่ะครับมื้อนี้เอ้ย
ได้
คนละอย่างเลยมื้อนี้
เห็ดวันนี้เห็ด ขาดแคลน
ขาดแคลน
เห็ดขาดแคลนพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นไข่เนาะ โอ้นั่น
โอ้
พลาดแล้วพี่น้องเอ้ย พลาดแล้ว
มีดว่าเขาบักเขาเลิกเลิก มาแล้วได้พี่น้อง
ข้ามสิพอพี่น้อง แค่เดียวนี่ว่า ขาวจ้ะ โอ้ยละโงกเหลืองพี่น้องก็ดอกนี่เลย3 ดอก บังจากแล้ว
เบิ่งนะเด้อเวลา จับดอกเห็ดหาแมงงแมงงอดที่ใต้ดอก นี่มาใส่ บ่ได้เห็ดเด้อพี่น้อง
วันนี้บ่ได้เลยนะ
มีแต่ยางเด้อครับ
ยางอย่างเดียว เขาเอื้อมเลย ถึงเหลืองเหลืองก็ยัง แป้งเลยเนาะ ดอกงาม
พี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาก็ย่างออกจากป่ามาเด้อครับ ย่างออกจากป่ามาแล้วพี่น้องครับ นี่ก็สะพานที่เฮาข้ามมื้อเช้านี่ครับเนาะ
พี่น้อง มื้อนี้กะเกือบแห้ว
เป็นจั่งใดล่ะสาวนิดเอ้ย เมื่อยแล้วเหรอ
เมื่อยค่ะ
พุ่นนะครับ ของเพิ่น
ได้อยู่แต่บ่หลายค่ะ
เอ้ย
เราก็พอได้แกงหม้อหน่อยอยู่ดอกจ้ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณค่ะ ทุกๆไลค์ ทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้ะ และที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่รับชมคลิปของอีสานพาลุย ลุยทุกหมายค่ะ จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ตกอยู่หมดมื้อค่ะ บรรยากาศฝนตก กับวิวน้ำตกภูเขา
ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง พุ่น พุ่น ควันหอมๆอยู่พุ่นนั่นก่อน
สวยค่ะ ธรรมชาติสวยงาม คลิปนี้ก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนละค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ทางเข้ามาครับ